กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่องรวยคูณทอง Channel เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรวยคูณทองด้วยนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมารีวิวพระใหม่ ของหลวงพ่อทองสุทธสีโล ได้พุทธาภิเษกหรือปลุกเสกไปเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 ชื่อรุ่นว่าสิริมงคลศรีนคร ดูหน้าตากล่องจะเป็นลักษณะนี้นะครับ สิริมงคลศรีนคร ถอดพิมพ์มาจาก เหรียญศรีนครของหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ ที่ออกเมื่อปี 2521 เหรียญรุ่นนั้นของหลวงพ่อคูณ ราคาเล่นหากันนะตอนนี้ เหรียญสวยๆ ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 กว่าบาทเลยครับตอนนี้ นี่สืบสานตำนานครูเลยครับ ลักษณะของเหรียญสวยงามมากครับเหรียญรุ่นนี้ สร้างน้อยมากๆจำนวนการจัดสร้าง 10,900 เหรียญประมาณนี้นะครับ 10,900 เหรียญ ดูลักษณะหน้าตาหลวงพ่อนะครับ ผมว่าถอดพิมพ์ได้สวยงามมาก รุ่นนี้น่าจะเหมือนหลวงพ่อทองมากที่สุดแล้วนะครับ ดูเม็ดตาครับ คมชัดลึก รุ่นนี้ไม่มีจองลุ้นเนื้อนะครับ ไม่มีจองลุ้นเนื้อ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ แจกสำหรับคนที่จองยกบิน นะครับต่อพิเศษ พิเศษแจก เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์ ดูเส้นสายฝนนะครับเส้นสายฝน กระจายออก ทั่วเหรียญ เห็นนะครับเส้นสายฝน ฝั่งซ้ายหลวงพ่อจะต่อโคดวปล โคดหยดน้ำตรงนี้จะเป็นโคดอุ ลักษณะของตัวหนังสือ ด้านบนจะเขียนวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา หูห่วงไม่เจาะนะครับ ลักษณะนี้ครับ ต่อโคดลันเบอร์ที่ บนไหล่ซ้ายหลวงพ่อด้านบนไหล่ซ้ายหลวงพ่อ เราไปดูด้านหลังโดยรวมครับว่าจะสวยงามขนาดไหน ด้านหลังเป็นยันดวงเอกลักษณ์ของวัดบ้านไร่ ด้านล่างเขียน ชื่อรุ่นเลยครับสิริมงคล 2565 ดูเส้นสายฝนนะครับ ด้านหลังกระจายไปทั่วเหรียญดูยัน เส้นสายฝนนะครับ ดูรอยวน ขอบเหรียญมีรอยวนของ การกลึงเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นนะครับ สวยงามมากครับ เป็นเอกลักษณ์ไปเลยแบบนี้เป็นตำหนิที่จะ ชี้จุด ดูความสวยงามนะครับดูรอยวน ดูรอยคลึง เส้นเสี้ยน สวยงามนะครับรุ่นนี้สร้างน้อยน่าเก็บ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรวยคูณทองด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ